ไปดูอาชีพอาชีพนี้ครับอาชีพปั่นสำล้อถีบที่คู่เมืองขอนแก่นมานานหลายสิบปีกำลังจะเรือนหายไปจากสังคมไทย แต่ว่ายังมีคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งเหลืออีกไม่มากแล้วนะครับที่ยังยึดอาชีพนี้เพราะหวงแหนในอาชีพของคนไทยนะครับในเรื่องนี้มีรายงานครับ กว่า สามสิบ ปีที่ลุงน้อยอายุ หกสิบห้า ปีชาวจังหวัดขอนแก่น ที่ยึดอาชีพปั่นสำล้อถีบเลี้ยงครอบครัว ส่งเสียลูกให้ได้เล่าเรียนหนังสือจนจบการศึกษาทั้งสี่คน แต่วันนี้สำล้อถีบกำลังเรือนหายไปจากสังคมที่อยู่คู่เมืองขอนแก่นมานานนับหลายสิบปี เป็นเพราะความเจริญที่ย่างก้าวเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ลุงน้อยเล่าว่าตนเองขับสำล้อถีบมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันเมื่อก่อนสำล้อถีบในเมืองขอนแก่นมีอยู่ราว สามร้อยถึงสี่ร้อย คัน รายได้เฉลี่ยตกวันละกว่า หนึ่งร้อย บาท และเป็นรายได้ที่มากในสมัยนั้นแต่ปัจจุบันมีเหลือเพียงไม่กี่สิบคันรายได้ตกวันละ สองร้อย บาทและก็ไม่ได้เป็นเงินที่มากมายอะไรณเวลานี้
โอ้แต่พศสิบเจ็ดเนาะ มันก็อยู่แบบสี่สิบกว่าปีแล้วผม ครับ สี่สิบกว่าปีแล้วแต่ราคารถ สามบาทห้าบาทพุ่นเนาะตะกี้สามล้อหลายอีหลีเดี๋ยวนี้สามล้อก็ลดลงทีอันนี้ในเมืองขอนแก่นนี่ผมว่าพ่อร้อยคันว่าทุกมื้อนี่ย่านบ่พ่อร้อยคันดอกครับ
ลุงน้อยยังให้เหตุผลอีกว่าหากจะให้ตนเองเปลี่ยนจากสามล้อถีบเป็นขับสามล้อเครื่องหรือรถตุ๊กๆคงไม่ไหวเพราะตนอายุมากแล้วอีกทั้งยังเป็นอาชีพที่ตนเองผูกพันมาตั้งแต่ต้นที่สามารถเลี้ยงครอบครัวและส่งเสียให้ลูกทั้งสี่คนได้รับการศึกษาถึงแม้จะไม่สูงมากนักแต่ทุกวันนี้ไม่มีลูกคนไหนที่มายึดอาชีพปั่นสำล้อถีบเหมือนตน
โอ้ยสมัยมันก็ส่งได้เนาะคันสมัยทุกมื้อมันส่งบ่ไหวแล้วเนาะ <laughs> สามล้อวันนี้ <laughs> บ่ครับคือที่บ่ได้เปลี่ยนดอกผม มันเฒ่าแล้ว <laughs> นี่แต่ที่เลิกล่าแล้ว
อีกไม่นานลุงน้อยจะเลิกปั่นสำล้อถีบเพราะอายุมากแล้วและไม่สามารถรับจ้างปั่นสำล้อไปได้ระยะไกลๆได้เหมือนสำล้อเครื่องหรือรถตุ๊กๆคงจะมีเฉพาะความทรงจำเพียงเท่านั้นที่สำล้อถีบเคยอยู่คู่เมืองขอนแก่นมาอย่างช้านาน ข่าวโฮมทีวีรายงาน